ถนนลาดยาง
ในทางดำ
อ๋อ
ข้ามถนนลาดยาง
ตรง ข้ามถนนลาดยางมา
จ้ะ
บ่อนบ้านเวียง
อ๋อ
ไหน
นี่ดูดิเนี่ยอันนี้ผมว่าสองนะแม่
ข้ามถนนลาดยางมาแล้วแม่ ไปเจอบ่แม่
นี่อันนี้สอง
จ้ะ
แม่สถา
ก็แม่ขี่รถ
เห็นไตงงๆอยู่เลย
มาจากตลาดเขาก็เดินข้ามถนน แม่ก็ให้พ่อจอดรถแล้วก็ลงไปจับ
อ๋อ
จ้ะ
อืม
จับเต่ามันเดินข้ามถนนนะแม่กับ
จ้ะ
พ่อเดิน ขี่รถมาจากตลาด
จ้ะ
รถจะ
ก็เจอ
กลัวรถเหยียบ
อันนี้2ไหมอันนี้9ไหมนี่
หืมอ่ะ
หรือเลขอะไร
อ่ะ เก้า ไหนไหนแม่เห็นตัวไหน
นี่แม่ก็ว่าเลข2นะนี่
สอง
ดูข้างหนึ่งเป็นเจ็ดนะแม่ผมว่า
อันนี้เลข บอก
เออมากลับมาอย่างนี้ดิ
ดูอย่างนี้
เออมันจะเป็นเจ็ดเนี่ย
จ้ะ
อันนี้
นี่7
อันนี้เป็นสองนี่ตรงนี้ผมดูตรงนี้มันจะมีหนึ่งตรงนี้ดูสิ
จ้ะ จ้ะ
อ่า
ตายทางตั้ง
อ่าเจ็ด
เต่านำโชคหรือเปล่า
จ้ะ จ้ะ
เจ็ดกับเจ็ดกับ
นำโชคมาให้ FC
โอ้
อันนี้6อันนี้9ไหม อันนี้ 7
อันนี้ แล้วแต่ผู้เห็น
จ้ะอันนี้6อันนี้9อันนี้7
อ่ะ
จ้ะ
แม่สถาพรเห็น679มาค่ะ
6 9 7
6 9 7
อ๋อ697
จ้ะอันนี้6ตรงนี้9ตรงนี้7ตรงนี้ จ้ะ
เออซองเบิ่งเด้อค่ะซองเบิ่งเด้อ ราคาเห็นเลขนะคะเต่าให้โชคนะคะ
เต่าให้โชค มันมาเลย เดินข้ามถนนมาให้โชค
อืม เต่า อยู่บ้านแม่สถาพรเนาะค่ะแม่สถาพรเห็นมื้อวานเนาะค่ะเนาะขึ้นถนน
จ้ะจ้ะ
เดินข้ามถนน
มา
เขาขึ้น
มา
ค่ะ
ข้ามถนน
ข้ามถนนมา
แม่มาจากตลาดก็เจอพอดีพ่อจอดรถก็
ยานรถเหยียบ
เนาะค่ะ
กลัวรถเหยียบเต่า
แม่เลยเอามาไว้บ้านเนาะค่ะเนาะเอามาไว้บ้านมาส่องตัวเลขกันเด้อค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ก่อนปีใหม่เด้อค่ะนี่เลขเต่าก่อนปีใหม่นี่ค่ะมาเบิ่งกันเด้อค่ะผู้ใด ตาดีก็เห็นเป็นตัวเลขแล้วเอาตรงหางตรงหางตรงนี้ดู นี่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 
ตรงไหนกับ
เผื่อโชคใครโชคมันเนาะ
3 เนี่ย
โชคใครโชคมันมันจะเห็น
เออตรงนั้นไหนเนี่ยตรงนั้นมัน
จ้ะ
สามบ่
เห็นในโทรศัพท์มันจะเห็นชัด เผื่อโชคใครโชคมัน
หนูถ่ายไปเผื่อคนมีบุญเขา
โชคไปโชคมัน
มองได้อันนี้ก็6อันนี้ก็9
เบิ่งเอา
อืม
นี่ตรงนี้
69เนาะค่ะ
จ้ะ
ตรงนี้ตรงตูดนี่เป็นสาม นี่เนาะค่ะเนาะเบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะ
อันนี้ก็ 6 9 7อันนี้ก็6 9
เพื่อ ตาดีเนาะค่ะเนาะเพื่อได้โชคจากเต่าเนาะค่ะเนาะ
เห็นแล้วก็ไปหาซื้อไว้
จ้า เผื่อเทวดาท่านให้โชคให้ลาภเราลูก
หลัง เห็นแล้วก็ไปหาซื้อไว้เดี๋ยวหาไม่ได้
จ้า ซอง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 ตัวเลขเต่าเด้อค่ะซองตัวเลขเต่า
เผื่อสองตัวหน้าสองตัวเผื่อสามตัวหน้าสามตัวท้าย สองตัวท้ายรางวัลใหญ่ๆ
นี่เด้อค่ะเต่า ซองเบิ่งเด้อค่ะละหา ได้โชคได้ลาภจากเต่าเนาะค่ะเนาะ
เห็น เลขชอบ
เลขตัวชอบโอ้
เมื่อวานงู
เลขสวยเลขสวย
อยู่ตรงหลังห้องน้ำยาววากว่า โอ้ตัวเกือบเท่านี้
เมื่อวานงูสิงมาอยู่นี่แล้วหลังห้องน้ำ
เอองูเข้าบ้านบ่ค่ะ
เขามานอน
นี่หลังห้องน้ำ
เขามานอน
จ้ะ อยู่หลังห้องน้ำ
มันหนาวงูมันหนาวมาหาหมองอุ่นนี่กันเลย
อืม
นั่นหรอก
เพื่อ
มาจากวัดจึงอาบ
บ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคบ่ฮึ
กลับมาจากวัดอ่าวงูป้องูตัวยาวมัน
งู
เขาไปเขา
งูงอ
ซองซอง
ก็ค่อย
งูงอ
ซอง
ค่อย
เงินนะ
เขาเห็นคนเขาก็ไม่ตื่นนะ
ไปก็บ่ไปเร็วไปช้าๆ
เขาก็ค่อยไปเขาไม่ได้วิ่งเหมือนตกใจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ค่อยเดิน
ตา ตามองไม่เห็นบ่ตัวไหนในนี้
บ่เห็นเลยเบิ่งแต่วานแล้ว
น่ะ
แล้วแต่ใครจะเห็นเนาะ
อืม
เห็นเป็นตัวเลข แต่โชคใครโชคมันนะ
เอาร้อยซับเห็นเป็นตัวไหนร้อยซับ
เห็น7ชัดกว่าเพื่อน9ชัด
7กับ9
เห็น7กับ9นี่อันนี้7นะผมว่าเป็น 7เลยนี่
จ้าจ้าอันนั้นแหละเจ็ดแหละอันนั้น
อันนี้9อยู่ตรงนี้
จ้า
ที่9อยู่ตรงนี้อีก6เป็น9เป็น6ก็ได้เนาะ
จ้า
นี่อันนี้ก็เพราะว่าเป็น2
จ้า
เป็น2ตรงนี้เป็น1อยู่ตรงนี้ นี่1 1มันจะขีดลงมาวันนี้อันนี้7จะ7ชัด
จ้า
นะดูไว้ ใครเห็นเป็นตัวไหนถ้าชอบก็ หาไว้
จ้า
เดี๋ยวหาไม่ได้
หาลอตเตอรี่ด้วยค่ะหาลอตเตอรี่
เห็นตัวใดครับ
เพชรเห็น7เลข7 เห็นเลข 7ตรงนี้
เลข 7
จ้า
1 แล้วก็7ตรงนี้อีก
จ้า หนึ่ง
นี่7 ตรงนี้7
อ่ะ
ตรงนี้ก็ 7อีกนั่นแหละนี่ตรงนี้ก็7
ตรงนี้
7นั่นแหละ
แต่ตรงนี้เห็นเป็นเลข6กับเลข
อืม
นะ
9เนี่ย 6กับ 9
ก็นี่หกจ้ะนี่หกนี่เก้า
6 กับ 9
จ้ะ6กับ 9
ตรงนี้ก็หกตรงนี้ก็เก้า
ตรงนั้นก็ 6 7
นี่ก็เจ็ด จ้ะ
แต่7กับ6เยอะกว่าเพื่อนเนาะ
อืมจ้ะ
7 กับ6กับ9
จ้ะ
แสดงว่าคน
นี่ตรงนี้ก็7 นะ
แสดงว่าสามตานี่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เห็นบ่
จ้ะ
ใช่ปะ
คือกัน
จ้ะก็นี่ไง
7อีก7
อืมนี่นี่
แต่มันมีเลขแค่นี้มันก็ไม่เยอะแต่
นี่ก็7
7มันมีหลายตัวก็7 6ก็
79เนาะค่ะเนาะ 79
7 9 7 6
76
อืม
หาไว้เด้อถ้าใครเห็นเหมือนกับ
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่ง ซองเบิ่งคักๆแล้วหาเห็นตัวเลข ตาไผตามันเนาะค่ะน่ะดวงดี
โชคใครโชคมัน
โชคใครโชคมันคนดวงดีก็สิได้ตัวเลขไปเนาะค่ะเนาะ ผู้มีโชควาสนา นี่เนาะค่ะ คือโอ้เมื่อวานนี้วันพระเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ขึ้นเมื่อวานขึ้นวันพระ
ก็แม่ไปไหว้ปู่องค์ดำกลับมาก็มาเจอเขา
อืม
ขึ้นบนลาดยางอ่ะ
เมื่อวานวันพระ
ก่อน
แสดงว่าเพิ่นที่มาให้โชคคักๆทีนี้
เต่าให้โชค
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถเลยไปแล้วตั้งไกลเขาก็ย้อนกลับมา
ก่อนสิถึงสะพานบ้านเวียง
แต่แม่จอดรถได้ก่อนแม่ก็ลงไปเก็บได้ก่อน ไม่งั้นคนนั้นเอาไปเลยแหละ
อืม อ๋อคนนั้นเห็นเหมือนกันแต่ไม่ทันแม่
จ้ะ เพราะเขาแต่เขาขับรถเร็วไงแต่เขาขับไปทางโน้น เขาขับไปตลาดแต่แม่ขับมาจากตลาดอ่ะ
อืม
แล้วแม่ก็ให้พอจอดรถเลี้ยวรถ ไปถึงเต่าก่อนเขา จ้ะ
อืม
เขาขับเร็วไงเขาต้องจอดไกลเนาะ
จ้ะ
เขาขับกลับมาเขาจะมาถึงเตาทีหลังแม่ แม่ไปถึงก่อน แม่ก็ลงไปเก็บได้ก่อน
<chuckles> แล้วแสดงว่าเขาก็จะกลับมาเอาเต่าเหมือนกัน
เขาก็กลับมาเอาเต่ากันแหละแต่เขาขับเร็วไง
อ๋อ อืม
จ้ะ ตลกเมื่อวานยายเขา
เขาเห็นแม่เก็บก็เอาเลยเอาเลย
<chuckles>
แม่บอกเขาว่ายายจะเอาเขาไปปล่อยกลัวรถเหยียบ
อืม
จ้ะ
นี่เนาะค่ะเนาะ
เขาก็บอกเอาเลยเอาเลย หันรถกลับ
ตัวเลขเต่าเด้อค่ะ7เอ้ย97
จะตีเป็น0ก็ได้นะ60หรือ69ตรงเนี้ย
ไหน
0 9 มีก็มันก็ไม่ได้6เลข7เลข9แค่นี้เนาะ
เนี่ย จ้ะจ้ะ
ไม่เลขเราจับไหน
ตีเป็นศูนย์บ่
มันก็ไม่ใช่มี
จ้ะตีเป็น
เลข10 ตัวนะเนี่ยเลข
ตีมองเป็น 0ก็ได้เป็น9ก็ได้ตัวนี้ จ้ะ
อืม
มันมีเลขแค่นี้เองเลขไม่เยอะ
60หรือ 69 607หรือ697จ้ะ
อืม มองได้หลายตัวเนาะค่ะเนาะ
จ้ะจ้ะเนี่ยตรงตัวนี้
แต่มันมีเลขแค่นี้แหละ
ตรงจ้ะ
แต่ผมไม่โซ่นะเลขมันไม่เยอะมัน ไม่มี4มี5มี
ให้ FC เพิ่นส่องเบิ่งนี่ถ่ายไว้ถ่ายให้ชัดๆให้เพิ่นส่องแล้วหาเพิ่นเห็น
จ้ะจ้ะ จ้ะ
แล้วหาเพิ่นเห็นหาเพิ่นมีโชคกับเต่าเนาะค่ะเนาะ
เผื่อเขาตาดีกว่าเรา
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเอาลง
เพื่อเขาตาดีอะเนาะ
ค่ะเพื่อเพิ่น
แต่ละคนสิเหลียวเห็นตัวใดแค่นั้นเอง
จ้ะสายตาแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
โชคแล้วคนของเรียนโชค
ให้ดูในกระดองมั่งสิลูกมี
อันนี้ก็ยังเบิ่งสามคนก็ยังไปคนละตัวอยู่เลย
เลขนะ
<chuckles> อะดูกระดองเนาะค่ะดูด้านหลัง
มีไหม
อืม ด้านหลังเนาะ
อย่ามือไปใส่ปากมันให้มันสิกัด
<chuckles>
เอาจากปากข้างใน
ดูด้านหลังสิ
นั่นนังว่า
ด้านหลังมีตัวเลขบ่น้อ
นี่อายุหลายปีนะนี่กว่าเขาจะโตเท่านี้เนาะ
อืม เห็นแล้วนี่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 หนูเห็นแล้วนี่นี่
จ้ะ หนูเห็นตัวไหน
เหมือนกับข้างหน้าปะ
นี่นี่เห็นไหมนี่หก
6อีกแล้วนะ
60 บ่
6 อีกแล้ว
นี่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 
หรือ 6อะไร
61
61
เห็นไหมเห็นไหมแม่เห็นไหมนี่นี่
จ้ะ 61 60จ้ะ
นี่เห็นไหม
ถ้าแม่ไม่เห็นตรงนี้6ตรงนี้0
น่ะ
จ้ะ ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังมีนี่นี่นี่หก หนูเห็น60 61หรือหก เป็นเลข6นะนี่
จ้ะ
สวยได้นี่เลขตรงนี้นี่สวยได้นี่
6กับ6กับ9ถ้ากลับลงไปก็เป็นเลข9เลยนั้น
เลขข้างหลังเต่าเด้อค่ะ
<laughs> เปลี่ยนข้างก็เป็นเลข9 <laughs> จะลืมได้มันสื่อหวยเนาะ
ซองเด้อค่ะซองเพื่อมีโชคมีลาภกับเต่านะคะเนาะ
เห็นเลข
ค่ะ
เต่าให้โชค ก็เป็นก็เต่าให้โชคกินไปเลย
เห็นก็ได้เห็นตัวไหนก็เอาตัวนั้นเด้อค่ะ แล้วแต่สายตาเนาะค่ะเนาะ
เกือบโลนั้นเนี่ย
จับยังไงเดี๋ยวตีหนูขาด
นะคะเนาะ
เดี๋ยวเย็นนี้ก็ได้เอาคลิปแค่นี้ก็พอละวันนี้
หันค่ะดูทั้งดูในท้องอีกรอบนึงนะคะดูท้องเต่าอีกรอบนึง
ค่ะเผื่อคนมาก่อนมาหลัง
นะคะ
<laughs>
นี่เด้อค่ะ
ก็ได้สองคลิปไปสิ แม่คลิปหนึ่งแล้วก็เต่าคลิปหนึ่ง
อ่ะส่องเด้อค่ะส่อง
คือจะเอาสามตัวเอาสามตัวคือหน่อยสองตัว
<laughs>
ไม่อึงไม่อึงไม่อะอึงไม่แอน
อึ่งในโอ่งนั้น
ที่เขาไปอยู่ใจของมัน
มีอึ่งอีก
เมื่อนั้นว่าสามตัว
บางทีเขาก็ออกไปหมดเลยบางทีเขาก็ข้าปลากันมาอยู่
ส่องเด้อค่ะส่อง
เดี๋ยวอีกสอง
7 6 6 7นะคะนี่ค่ะ9 7 7 9เนาะค่ะนะ
ค่ะ96
9 6 6 9
ไม่แน่นะลูกมา 97แล้วอาจจะมา96ก็ได้
ค่ะ
มันยังอยู่3ตัวอยู่
ยัง3 ตัวเหมือนเดิม
ฮะ ขึ้นมาเพิ่มอีก
<laughs> ขึ้น
ไปซองเบิ่งเห็นสอง
เข้าออกอยู่นั่นแหละ เอง
ไปซองเบิ่งเห็น
แค่นี้เนาะค่ะเนาะ
สองตัวมันขึ้นอีกสอง
จ้ะ
เห็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ไม่
โชคให้ลาภยายเด้อลูก
นี่ค่ะ ให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะน้องเต่าเนาะค่ะเนาะ เต่าอายุ โอ้ยพุ่นน่ะ
10 กว่าปีแล้วได้ไหมเนี่ย
นะคะ อายุ10 กว่าปีแล้วเนาะเต่าเป็นอมตะเนาะค่ะเนาะ
จ้ะตัว จ้ะ ตัวเขาโตขนาดนี้
นี่เนาะค่ะ
โอ้ยแม่ก็เจ็บขา
โอ้ยตาแปบๆเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะอ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะไผเห็นตัวใดก็จัดเลยค่ะเด้อ
โชคให้ลาภกับเต่าเด้อน้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ ค่ะ มีโชคมีลาภกับเต่า